สอนสัญญาณนกหวีดครูที่ว่าครูพายถูกไหมว่าต้องปฏิบัติอย่างไรเชิญครับ เรียกเลย สั้นสั้นต่อกันอย่างนี้คือเรียกอะไร เรียกรวมทั้งหมดเลยเรียกรวม เอาอีกสัญญาณหนึ่งอีกสัญญาณหนึ่ง เตือนแล้วอะไรต่อ สั้น ยาว สั้นยาวนี่คืออะไร ฉุกเฉินอ่าฉุกเฉินหรือเราเรียกว่าอะไรนะ ซอยแนซอยแนอ่าภาษาอ่าต่อไปเชิญคราวนี้เมื่อเรารู้สัญญาณนกหวีดแล้วมาดูสัญญาณมือเวลาเรียกให้เข้าแถวแบบต่างๆเชิญครูชื่นกมลมาสอนสัญญาณสัญญาณมือต่อ ทำงานให้ครบ
อ่าสัญญาณมือ สัญญาณมือเราเรารู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่เราเรียน ในชั่วโมงยุวกาชาดหรือเราเข้าค่าย สัญญาณมือที่เรารู้จักอันดับแรกก็คือสัญญาณอะไรคะ แถวตอนลึกแถวตอนลึกใช่ไหมคะ
นายหมู่อยู่ตรงไหน ผู้นำหน่วยผู้นำหน่วยอยู่ตรงไหน
หัวหน้า
หัวหน้าหน่วยอยู่ตรงไหน
ตรงไหนคะ
นะอยู่หน้าหรือด้านข้าง
ห่างจากผู้เรียกกี่ก้าวคะ สามก้าวพอจัดระเบียบแถวเสร็จก็คือแตะไหลขยายแถวให้เรียบร้อยทั้งหมดยืนตรงใช่ไหมคะนี่คือเข้าแถวตอนลึกต่อไป คืออะไรคะสัญญาณนี้คืออะไรคะสัญญาณมืออันนี้
หน้าอะไร
หน้ากระดานอะไร
เปิดหรือปิด
เปิด หน้ากระดานปิดระยะ
ปิดปิดเอาไว้
คืออะไรคะ เรียกว่าหน้ากระดานปิดระยะ วิธีการตั้งศอกของค่ะปิดระยะคือตั้งศอกทีนี้ ตั้งศอกขึ้นมาศอกไปขึ้นมาจากแถว